หนู
ทุบหลัง
กำลังจะขึ้นและ SMM
บอถือ
น่าค่ะมาเลย
ได้ไหมคะ
บีมครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างพอใจไหมผลการแข่งขัน
ก็วันนี้หนูก็พอใจสำหรับเกมวันนี้นะคะ ถือว่าที่เราคุยในที่ประชุมมาคือเราจะเน้นเรื่องของเกมเสิร์ฟวันนี้เราก็เสิร์ฟเอสไปหลายแต้มเลยค่ะ
ค่ะก็เกมวันนี้นะคะก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าแบบเราก็สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองในแต่ละบุคคลแล้วก็รักษามาตรฐานของทีมไว้ได้ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ผมบีมเสิร์ฟเซตสองนี่เสิร์ฟโหดมากเลยครับ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เอสมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างรับดีใน ประเทศเขาใน <laughs> ว่าไม่ใช่สิในทีมของเขาเขาก็ถือว่าแบบเขารับดีอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เอสมาเยอะขนาดนั้นก็ดีใจมากๆค่ะ
บอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมครับโอ้โหวันนี้เสิร์ฟเมื่อยเลย
เคล็ดลับไม่มีค่ะแต่ว่ามีแค่แบบว่า สมาธิต้องเพิ่มขึ้นแล้วก็ขยันฝึกซ้อมค่ะ
มองเกมรอบที่สองไงคะเราเจอทั้งเกาหลีใต้ทั้งเวียดนามด้วย
ก็เกาหลีใต้กับเวียดนามมันเป็นทีมที่เราเจอกันมาตลอดนะคะแล้วก็สูสีกับเราตลอดเลยก็ เราก็จะไม่ประมาทค่ะเราก็จะเล่นตามมาตรฐานของตัวเองแล้วก็ทำมาตรฐานของทีมแล้วก็โฟกัสที่ ทีมเราเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อีกหนึ่งครับวันนี้มีต้นสังกัดใหม่ประกาศรายชื่อมาด้วยติดไปแล้วเป็นไงบ้างกับทีมใหม่ในเกม
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะคะก็ ชุดแข่งก็น่ารักดีค่ะฝากเชียร์ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ